นำไก่มาให้ถ่ายโหงวเฮ้งอีกตัวหนึ่ง เป็นไก่ลายอ่ะ บางทีผมก็เรียกมันลายบ้านเชียง บางทีก็เรียกมันพวกลายเบญจรงค์หรือแบบสีเหมือนลูกหวายที่สุกๆอ่ะ ตัวนี้เป็นไก่ พม่าบราซิล แล้วก็ ทรงมันก็เหมือนแบบว่าลักษณะมันก็ไม่ได้เหมือนพม่าทีเดียวมันเหมือนลูกก๋อยผสมอะ บางคนก็เลยไม่คิดว่ามันจะเป็นพม่าหรอกตัวเนี้ย แต่ตัวนี้หางก็ ที่จริงหางสวย เจ้าของจับดึงหลุดไป แล้วก็ตัวนี้คอกนี้มันมี4ตัว เขาขายไปหมดพอดีผมไปเจอตัวนี้ มันเป็นไก่ของเจเสงสอบุรพาก็เลย ขอเอามาถ่ายเป็นคลิปไก่ที่แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยคือไก่สีแบบนี้มันจะมีอีกสีหนึ่งก็เหมือนได้ว่าเป็นลายเข้าตอกอะไรพวกนี้ก็มีแต่ตัวนี้มันเป็นสีแบบว่า สีเข้ม ออกส้มออกแดงออกเหลือง ออกน้ำตาลแล้วก็ มีสนับปีกที่สวยมากเลยตัวนี้เนี่ย เห็นลายก็สวยสนับหนา แล้วก็แบบว่า ดูปากก็ เป็นไก่ที่ลักษณะปากที่แบบว่าตีเร็ว แล้วก็ที่ผมบอกจากหลายๆตัวก็คือแบบว่าหน้าหงอนเขาจะบางกลางหงอนแอ่นนิดนึงแต่ตัวเนี้ย ลักษณะดีตรงคือแบบว่าปลายหงอนเขาไม่ค่อยรัดหัวมากเขาเป็นไก่ที่หงอนชี้อะไรเงี้ย แล้วก็มีดวงตาที่สวยอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวนี้ เป็นไก่ที่ทั้งข้อมีเขาตัวเดียว แล้วก็สีก็จัดกับเขาเพื่อนแล้วก็ มีดวงตาที่แบบว่าใช้ได้ใสแล้วก็ขนหูนอนตัวนี้น่าจะแบบว่าเป็นไก่ออกสเต็ปดีลีลาดีแต่ที่ดูในคลิปแล้วมันก็เขาขายไปหมดแล้วมันก็ตีเจ็บดีอ่ะ แล้วก็แต่ตัวเนี้ย มาตรงที่แบบว่า สร้อยสังวานด้านตรงหางเนี่ยก็คือเป็นไก่ที่บอกว่า ลักษณะ สร้อยแหลมมาก แหลมเหมือนเข็มก็เป็นไก่ที่แบบว่าบ่งบอกว่าเป็นไก่ที่เก่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าทู่ๆส่วนมากที่เห็นขนตรงนี้ ปลายๆทู่ๆมนๆก็ไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ตัวนี้ก็ลอยอยู่เป็นลูกไก่หนุ่มๆ2โล7 2โล8ตัวนี้อยู่ประมาณ2โล7ซึ่งลักษณะไก่อย่างเงี้ยถ้าเราไปวางอีกก็จะโตได้อีกเยอะ แล้วก็ ดูแข้งหน่อยหนึ่ง เนี่ยเป็นไก่ที่เวลาจับแล้วเนี่ย เห็นไหมถ้าแข้งเขาเหยียดตรงอย่างเงี้ย ถ้าเวลา โอเคซึ่งไก่เนี่ยถ้าเวลาเรายกขึ้นมาเนี่ยถ้าไก่ขาเขาเหยียดตรงแบบเนี้ย แล้วก็ ถ้าเป็นไก่ก็จะตีแบบว่า ลักษณะแบบว่าถ้าคนโบราณเขาดูหรือสมัยใหม่ก็ใช้ได้ก็คือมันจะตีแม่นเพราะขาจะเหยียดตรงแข็งแบบนี้เลยหรือบางตัวอาจจะไฟแบบนี้เหยียดตรงก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้เป็นไก่ที่แบบว่าสีแข้งก็โอเคสวยเป็นแค่ขบฟัน แล้วก็ ตัวกะเนี่ย ที่มีอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นไก่แข้งสีแบบนี้แล้วมีกะแบบนี้ก็จะเหมือนว่ามันก็มีโอกาสที่จะตีเจ็บด้วย ที่เคยเห็นบางตัวอาจจะตีไม่เจ็บก็มี แต่ตัวนี้ เป็นไก่ที่แข้งอย่างเงี้ยลักษณะผมว่าเขาตีเจ็บแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนิ้วสวยด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลูกน่องเขาก็ใช้ได้เนี่ยเห็นป่ะคือน่อง ใหญ่แสดงว่าพันธุกรรมของเขาก็โออยู่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ไก่ตัวเนี้ยเมื่อดูแข้งหน้ามาแล้วก็สวยด้วยคือตอนนี้มาดูบัวหลังเขาบัวหลังก็เป็นไก่ที่แบบว่าเป็นบัวใหญ่มาก แล้วก็เกล็ดใหญ่ไปเสมอคอเดือยแล้วก็เลยลงไป ซึ่งผมชอบหาไก่แบบนี้ แล้วก็ถ้าจะเอาไปเพาะลูกถ่ายทอดพันธุกรรมก็ใช้ได้ด้วย แล้วไก่ตัวเนี้ยเดือยเขาก็สวยด้วยเนี่ยคือเดือยก็ต่ำดีลักษณะแบบว่าชิดก้อยเลยเนี่ยเห็นนะ ซึ่งแบบว่า มันจะมีหลายตำราแต่ผมว่าถ้าเราจะเลือกว่าไก่แทงจริงอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้แบบว่าเอาก้อยใส่ไปแล้วให้มันฟิตแน่นอย่างเงี้ยรับรองว่าลักษณะจะตีเดือยแน่นอนฝ่าที่เขาบอกว่ามีเกล็ดตรงนู้นแล้วจะแทงเยอะมันแต่ถ้าเดือยมันลอยมากๆมันก็มีโอกาสแทงเป็นบางตัวแต่ถ้าอย่างเงี้ย100มีโอกาสเป็นไก่ที่ฟิตๆอย่างนี้ก็คืออาจจะแบบว่าตีเดือยถึง90ตัวได้ แล้วก็เป็นไก่ที่ก้อยเล็กสั้น ก็น่าจะดีอีกส่วนมากถ้าเป็นไก่ตูมๆใหญ่ๆผมก็ไม่ค่อยชอบตัวนี้ท้องแข้งก็โอเคเกล็ดเรียบร้อยดีไม่เต็มมากแต่ก็ถือว่าเป็นไก่ที่แข้งไม่แฟบเกินอ่ะ คือแต่ถ้าเป็นเต็มก็จะยิ่งตีเจ็บใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มา ดูหางหน่อยหนึ่ง คือไก่ ตอนนี้หางเขาแบบว่าเหลืออยู่5ใบเพราะมันหลุดไปจริงๆนับหางพัดไก่เนี่ยอย่างน้อยๆก็อย่าให้มันต่ำกว่า6ใบบางตัวมี 7-8 ก็มี คือตัวนี้มันเหลือ5ใบมันอาจจะหลุดไปแล้วหางกระรวยก็ยังไม่ขึ้นเพราะยังเป็นลูกไก่อยู่ เนี่ยหางเพิ่งจะเริ่มแทง นะ คือเป็นหางกระรวยครึ่งแทงแล้วก็กระเบนหางตรงเนี้ย เนี่ย ก็แข็งโคนหางใหญ่ ซึ่งลักษณะแบบว่า เวลานั้นเขาจะบังคับ เวลาบินจะส่งแข้งได้รุนแรงก็คือข้อหางต้องแข็งแข็ง แล้วก็ หางต้องแบบว่าสมบูรณ์ใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เดี๋ยวรอก่อน ขนเยอะ เห็นนะเนี่ยแล้วก็มาดูกระปุกน้ำมันหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย คือ ตอนนี้ขนตัวนี้เยอะมากเลยถ่าย เห็นกระปุกน้ำมันคือกระปุกน้ำมันตัวนี้ก็แบบว่า เป็นกระปุกที่ดูสมบูรณ์ดีมีตุ่มเดียวบางคนแบบว่ามี2ตุ่มเขาไม่เอาก็มีแต่เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยถือแล้วอ่ะ แล้วก็มีกระปุกน้ำมันที่ค่อนข้างใหญ่ ขนถึงแบบว่าก็มีน้ำมันที่มาไซส์ให้ขนมันเนี่ยเยอะ ก็โออยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไก่เนี่ย จริงๆแล้ว เมื่อก่อนแบบว่าบางคนเขาก็ไม่เล่นเลยนะซึ่งมาเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มมีเก่งเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยนะ ทีนี้โดยรวมเนี่ยตอนนี้เราจะมาดูที่หน้ามันเลยคือไก่ตัวเนี้ย ปากเล็กไปหน่อยหนึ่ง แต่เป็นปากที่ไก่ที่ตีเร็วแล้วก็สียังแข็งแรงอยู่ แล้วก็ ลักษณะหงอนเนี่ยถ้าเป็นลูกผสมพม่าถ้าเลือกเนี่ยให้ปลายหงอนแบบว่าติ่งมันเงยขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ย หงอนปลายๆเด่ๆเนี่ยโอกาสจะเก่งมากกว่าที่มันรัดกระหม่อมเยอะแล้วก็ขนหัวตัวเนี้ย ก็เป็นขนหัวที่ละเอียดมากเลยอ่ะ แล้วก็ขนหูเขา เนี่ยจากที่ข่าวต่อมาขนหูเขาไม่บานเป็นวงกลมคือลักษณะนอนมาด้านหลังเข้าหาตัวเนี่ย ลักษณะน่าจะเป็นไก่ที่มีลีลาดีด้วย ตัวหนึ่ง แล้วตัวนี้ก็เป็นไก่ที่ ถ้าไม่มีเขาลักษณะคางก็รัดแบบที่คนเขาหากันก็คือหน้าคล้ายตัวเมียอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวนี้ก็ มาดู แผงหลังที่คอเนี่ยผังผืดเนี่ย ตัวนี้ก็น่าพัฒนาเพราะเป็นผังผืดที่ใหญ่มากเลยเนี่ยที่ผมดึงอยู่เนี่ยบางตัวก็ไม่มีลักษณะนี้ถ้าไม่มีเวลาเป็นแมคโครหัวจะห้อยลงไปข้างล่างเลย แล้วก็ตัวนี้ไก่ก็โอ้เรื่องแบบว่าสีเขาเนี่ย เป็นใส่ที่สร้อยไม่ขาดก็คือสีสร้อยตกมาที่หลังต่อมาที่สนับถ้าไก่สร้อยขาดมันจะเป็นลักษณะแบบนี้คนเขาก็ไม่ค่อยเล่น คือสร้อยมาแล้วหยุดแล้วก็ไม่มีสร้อยแล้วก็มามีสร้อยหลังเขาเรียกไก่สร้อยขาดสมัยก่อนคนก็ไม่เล่นซึ่งเดี๋ยวนี้ ถ้ามันเก่งก็โอเหมือนกันไม่เป็นไรซื้อได้ โอเค นะแล้วก็ฝากโดยรวมว่าไก่สีอย่างเงี้ยเมื่อก่อนก็ไม่มีคนเล่น คือมันจะมีหลายหลายสี แต่เดี๋ยวนี้ลักษณะที่พัฒนามาคือมีไก่สายพันธุ์นอกอะไรด้วยอย่างเงี้ย คนก็เลย หันมานิยมสีแปลกๆบ้างเนี้ยแต่สีอย่างเงี้ย ในบ่อนก็มีตีเยอะมีมาตั้งสมัยโบราณแล้ว ก็ผมก็ขอฝากให้ไปเลือกเอาแล้วก็พิจารณาดูเอาว่าสวยตามใจที่คุณอยากได้เปล่าโอเคขอบคุณมาก